นอกจากจะทำนายได้แม่นยำเกือบทุกๆเหตุการณ์ในตอนนี้แล้วหมอดูยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทยอย่างหมอปลายพรายกระซิบก็ยังสามารถพาผลิตภัณฑ์คุณภาพในมือตัวล่าสุดไปคว้ารางวัล Best Asian Product Award จากงาน The Viral Hit Asian Soft Power Award สองพันยี่สิบห้า มาครองได้ในปีล่าสุดค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลในระดับอาเซียนมาก็คือณกายาสบู่ที่ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่สามแล้วที่มีความพิเศษของรุ่นนี้คือได้ผ่านพิธีแทงจระเข้เพื่อปลดพลังร้ายที่ฝังแน่นณโรงครูมโนราจังหวัดตรังมาแล้วนั่นเองค่ะ โดยพิธีมงคลใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ จัดถึง สาม วัน สาม คืน เพื่อเน้นขจัดอุปสรรคแก้เคราะห์สะเดาะสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตปลุกเสกโดยหมอปลายที่ผ่านพิธีครบถ้วนตามสายมูตัวจริงค่ะ
ก็รอบนี้เป็นสบู่นะกายานะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่สามนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็เสียงตอบรับดีมากค่ะ ก็ดีใจ happy มากๆที่แบบทุกคนใช้แล้วชอบ แล้วก็มีการบอกต่อด้วย แล้วก็ได้รางวัลในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ ก็นอกจากสบู่นะคะ ที่เป็นสบู่สำหรับล้างสิ่งสกปรกทั้งภายนอกภายในสไตล์หมอปลายเนาะก็ยังมีพวกเซรั่มนะคะที่เตรียมจะไว้ให้ทุกคนลงนะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปโดนหลอกที่ไหน ทั้งหน้าทั้งตัวเดี๋ยวเราจะสวยทั้งเฮงไปด้วยกัน กระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยค่ะที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็เออส่วนใหญ่ใช้แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการผลลัพธ์แค่ว่าใช้แล้วสะอาด แต่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่าคำว่าสะอาด ทั้งเสริมพลังทั้งทำพิธีปลุกเสกแบบมโนรานะคะ แล้วก็ทำแบบสามวันสามคืนไปลำโนราเองด้วยนะคะ ก็เลยเป็นเป็นของที่มีความขลังมากๆ แล้วคนก็อยากที่จะเอาไปใช้ แล้วก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเขาเฮงขึ้น มีจำกัดจำนวนนะคะ ตรงนี้นะคะ จริงๆก็เซตที่กำลังปลุกไปนะคะ เมื่อประมาณเดือนมิถุนาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่เราจะมีพิธีการปลุกเสกเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะทักเข้าไปในบ้านเขียวนะคะ at sign ค่ะ พี แอล เอ ไอ แปดแปดแปด ค่ะ หรือว่า at sign พี แอล เอ ไอ เก้าเก้าเก้า ค่ะ ก็ก็กำลังจะมีแล้วค่ะ ใช่ไปก็เลยว่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นหลายๆรุ่น เพราะว่าแล้วแต่พิธีการปลุกเสก
อืม
นะคะ จะได้ได้ของแท้แล้วก็ได้ของจริงด้วยค่ะ
ต้องได้พบเจออะไรยังไง
อันนี้ก็ต้องหนักอยู่แล้ว ตบมือข้างเดียวไม่ดังเนาะ เพราะฉะนั้นน่าจะก็น่าจะไปรวมๆอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ
อืม
<laughs>
เออพี่ปายจริงๆตอนเนี้ยค่ะในเรื่องเรียกว่าวงการเนี้ยหลายๆคนก็ได้รับกระทบเนาะแบบว่าเด็กเจนใหม่พี่ปายคิดว่ากับกับทางด้านศาสนาอย่างเงี้ยเขาจะมีความเชื่อมั่นน้อยมากขึ้นอะไรยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่าความเชื่อมั่น
เพราะข่าวมันก็ดังมาก
น้อยลงอยู่แล้วแหละ โดยส่วนตัวเอาแค่คนที่แบบเจนเราก็ก็รู้สึกแย่แล้วเนอะว่าแบบเราเจออะไรกันมาเรากราบพระไม่ลง แล้วก็มีแต่เรื่องเงินเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าจริงๆ ถ้าสมมติเรากลับมารณรงค์ให้ถูกต้อง เนาะว่าพระพุทธศาสนาจริงๆอะทำบุญแค่สวดมนต์แค่ให้ทานแค่ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้บุญแล้วอย่างเงี้ยแปลว่ามันน่าจะช่วยให้เด็กรุ่นใหม่อะเริ่มมีศรัทธาที่ดีขึ้นอืม
อา ค่ะ ก็ตอนนี้เรียกได้ว่า เรื่องนี้ก็ เรียกว่ามันกำลังใจยังไม่จบเนาะ
ยังไม่จบน่าจะประมาณครึ่งทาง
อืม ถูก ก็
เออ
อาจจะถามนิดหนึ่งว่าในอนาคตอีกปีครึ่งปีหลัง ตอนนี้เรื่องแบบนี้ก็มาแล้ว
ค่ะ
มันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะหมอปลาย
มีเรื่องตำรวจค่ะเตรียมตัว
ว้าย ยังไงคะ
ใช่
เราเห็นอะไรยังไงคะ
ก็น่าจะไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินกับเรื่องส่วยอะเยอะที่แบบว่าชัดเป็นก้อนใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นตำรวจชั้นสูงเลยเหรอคะ
อันนี้ก็ถือเป็นการเตือน
เตือนให้ระวังนะคะ <laughs> เออค่ะ
เออ โอเค
อืมจ้ะโอัเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร บ เดี๋ยวให้น้องอินเสิร์ตหน่อยครับผม อินเสิร์ตจ้า